เปิดใจสาวปรางกัญญ์ณรัณเตรียมเปิดใจอีกครั้งถ้าเจอคนแบบนี้ลั่นให้ความสำคัญกับการให้โอกาสฐานะโสดสวยและรวย เก่งอย่างปรางกัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกลหรือเลดี้ปราง โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอ และจากที่ทราบกันว่าสาวปรางนั้นเพิ่งจะโสดไปหมาดๆก็ถูกจับจิ้นกับนักแสดงหนุ่มหลายคนที่มีเคมีเข้ากันแต่สุดท้ายก็ลุ้นไม่ขึ้น เป็นได้เพียงแค่พี่น้องและเพื่อนร่วมงานเท่านั้น ล่าสุดสาวปรางเนี่ยก็ได้ไปออกรายการเจ๊คิ้มกินรอบวง เปิดใจถึงเรื่องราวรักครั้งเก่าที่ผ่านมา มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง นิยามความรัก นิยามข้อดีข้อเสียของตนเอง ถ้าเจอคนแบบนี้พร้อมจะเปิดหัวใจอีกครั้งหรือเปล่า เมื่อถามว่านิยามข้อดีข้อเสียของปรางเอง สาวปรางเนี่ยก็เลยเล่าว่าตนเป็นคนมองโลกในแง่ดีมาก ต่อให้มีคนไม่ดีกับเรายังไง จะพยายามหาข้อดีของเขาอยู่เสมอ ส่วนข้อเสียของตนไม่เป็นคนขี้หึงเลย เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราไม่มั่นใจ ไม่สามารถเชื่อใจเขาได้อีกแล้ว คือหนูไม่สามารถทำตัวไม่ขี้หึงต่อไปได้ หมายถึงว่ามันมีเรื่องให้ไม่ไว้ใจแล้ว อย่าคิดว่าจะกลับไปไว้ใจเหมือนเดิม ทำไม่ได้แล้ว เมื่อถามว่าเป็นคนเซนส์ดีไหมสาวปรางเองเนี่ยก็บอกว่าเซนส์ดี จริงๆอาจจะขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนที่เรารู้จัก พอรู้จักเขามากๆ เราจะรู้ว่าอะไรมันผิดปกติ หรือมันไม่ผิดปกติ มันจะมีท่าทางอะไรแปลกๆ จุดที่เราควรแตกหักสาวปรางก็ได้บอกว่าให้ความสำคัญกับการให้โอกาส แต่ว่าเมื่อโอกาสนั้นมันเคยได้รับไปแล้ว เราพูดคุยกันอย่างถูกต้องชัดเจนแล้ว และโอกาสนั้นมันผิดจุดเดิม อันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ต้องแตกหัก เดี๋ยวเราไปชมคลิปวินาทีที่สาวปรางเองเนี่ยได้เผยถึง เมื่อเจอคนแบบนี้สาวปรางถึงจะเปิดใจให้ และผู้ชายแบบนี้ห้ามเข้ามาจีบ พร้อมเผยถึงความสัมพันธ์กับรักครั้งเก่าอีกด้วยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะให้ใครเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องเป็นคนในวงการหรือนอกวงการ
จริงๆไม่ได้ซีเรียสค่ะว่าจะเป็นใครแต่หนูว่าสุดท้ายต้องเอาที่แบบเข้าใจกันได้จริงๆให้เกียรติกันจริงๆคือหนูอยู่ในจุดที่หนูไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนอะไรเพื่อหนู
ทั้งเขาและเรา
ใช่แล้วหนูก็ไม่อยากเปลี่ยนเพื่อเขา
ปั้นจันนี่เกือบจะเป็นข่าว แต่บอกเลยว่าถ้าใครรู้จักตัวปั้นจันจริง ไม่เหมาะมาทำผัว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนูนะ
เป็นคนที่สนุกมาก
จะเป็นคนน่ารักใช่เป็นพี่ชายที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีแล้วแกก็จะเล่าให้หนูฟังเขาก็บอกพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่ต้องมาเล่าให้เองฟังเรื่องเนี่ยหนูว่าหนูก็ไม่ได้อยากฟังเลย
น่ารัก ใช่ มากๆ เรื่องอะไรที่มันมาเล่า
เรื่องแบบสาวๆบ้างเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบของเขา
ของมันใช่ไหม ช่วงพักเราไม่ได้พักไม่ได้งีบไม่ได้อะไรเพราะอีนี่จะคอยเล่า
บางทีเรารู้แล้วเราก็อึดอัดเหมือนเราก็ต้องเก็บเป็นความลับแม่แบบ โอ๊ยไม่อยากฟัง
อีนี่เขาชอบเอาความลับอยู่ข้างในมาเล่าให้เราฟัง
หนูก็อุ้ย เราไม่น่าฟังเลยมองเขาเปลี่ยนไปเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ไหมที่เป็นคนสแกนทุกวันนี้สแกนให้เราทำให้เราแบบว่ายังไม่สามารถแบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้
ก็ฟังเรื่องพี่เขาไปเยอะ <laughs> ก็เลยก็ดีค่ะก็ดี
อีปั้นจันเนี่ยมันก็จะคบแต่กับพวกพระเอกด้วยกันเหมือนมันนั่นแหละ
ใช่
มันก็จะเอาเรื่องพระเอกเนี่ยมาเมาให้เราฟังและมีใครไหมในพระเอกในพวกนั้นที่แบบจะเข้าหาเราแต่ว่าพออีปั้นเล่าปั๊บไปดีกว่าอะไรเงี้ย
เขาไม่ขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่เขาชอบมาบอกว่าหูยเดี๋ยวคนนี้นะมาชมเธออะไรอย่างเงี้ยแบบชอบมากอะไรประมาณเนี้ยมากกว่า
แล้วมันจะบอกไหมว่าอย่า
เขาไม่จะไม่พูดว่าอย่าแต่เขาก็จะแบบบางทีไม่บอกด้วยซ้ำว่าเป็นใครแต่แบบพี่บอกเลยเป็นพระเอกหล่อหล่อมาก
พูดแทงตรงไปไม่ได้เพราะมันหลายคนใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
พระเอกเข้ามาหลายคนมากว่ะอ่ะอันไหนที่เป็นข้อห้ามผู้ชายแบบนี้ทรงนี้อย่าจีบปราง
เจ้าชู้ค่ะ <laughs>
ผู้ชายส่วนใหญ่มันก็เจ้าชู้นะ
งั้นหนูอยู่คนเดียวก็ได้อะ
<laughs> แล้วไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเราตัดสินใจด้วยตัวเองปรึกษาแม่ปรึกษาใครไหม
ที่ผ่านมาหนูจะตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะหนูว่าเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆอะค่ะแล้วก็หนูก็มั่นใจในตัวเองหมายถึงว่ามั่นใจในระดับหนึ่งที่ว่าเราก็มีความคิดในแบบของเราแล้วก็มันมาจากความคิดเราเองอะเราก็จะไม่โทษใครแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะ ทุกๆความรักที่มันจบไป
ค่ะ
เราจะได้บทเรียน เสมอ บทเรียนที่ผ่านมาคืออะไรสำหรับหนู
สำหรับหนูเหรอบทเรียนที่ได้หนูว่าชีวิตคู่อะค่ะความรักอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
หนูต้องการอะไรมากกว่านั้นคือ
ความเข้าใจความเข้าใจใน ตัวตนของแต่ละคนนะคะ
ความเข้าใจในที่นี้มันหมายรวมถึงนี้ป่ะคะคือความเสียสละในบางส่วนของเขาเพื่อเราด้วยเหมือนกันแล้วก็การรักษาคำมั่นสัญญา
ด้วย ประมาณนั้นค่ะ
ถ้าคือแบบถ้าพูดเข้าใจกันแล้วนะพูดรู้เรื่องแล้วนะทำอีก เลย
<laughs>
มันอย่างเงี้ยจะเป็นไหมในครั้งหน้าจะยังจะถ้าเจออะไรแบบนี้แล้วยังจะให้โอกาสไหม
หนูเป็นคนชอบให้โอกาสคนเสมอค่ะแต่หนูก็จะรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่เรา ควรจะรอให้เขาเปลี่ยนหรือสิ่งไหนที่เราควรจะแบบ ไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ย
ความรักในอนาคตของหนูภาพรวมมันเป็นยังไงลูก
เป็นความรักที่ เรียบง่ายค่ะอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจแล้วก็ ให้เกียรติกันสนับสนุนกันหนูก็อยากเจอค่ะคนที่อยู่กับหนูไปตลอดชีวิตที่แบบเข้าใจเราจริงๆรักเราเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนอะไรแบบเนี้ย
ถ้าพูดถึงคนเป็นพ่อของลูก ต้องทรงไหนพ่อของลูกเลย
หนูอยากได้คนที่มองโลกในแง่ดีเหมือนกับหนูด้วยเพราะว่าคนที่เข้าใจโลกสำคัญมากนะคะคนที่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเราได้แล้วก็สามารถสอนลูกเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้เลยนะจบจากรายการนี้พรุ่งนี้ เจอคนอย่างเงี้ยหนูจะเปิดใจไหม
เปิดค่ะ
เปิดแล้วนะจ๊ะพรุ่งนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้เปิดแล้วจ้ะ direct message เข้ามานะจ๊ะ
โอ๊ย ที่หนูพูดไปก็ยากอยู่
ยากแต่ว่ามันใช่มันก็ใช่แม่แต่เชื่อว่าเชื่อของเรื่อง ของบุญที่อยู่ร่วมกันวันนี้เป็นเพื่อนกันไหมไม่กับคนที่เราเลิกไปแล้ว
อ๋อเป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกันเจอหน้ากันก็กอดกันคุยกันปกติ
แต่ยังไม่ได้เจอหน้ากันเลยค่ะมีคุยกันส่วนใหญ่จะเป็นคุยกัน
ก็ยังคุยแบบให้คำปรึกษาเขาอะไรเขา
ค่ะค่ะให้คำปรึกษาคุยเรื่องชีวิตอะไรแบบเนี้ย
สมมติอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเห็นเขากับผู้หญิงอีกคนนึงเงี้ยเรารู้สึกอะไรไหมจะรู้สึกอะไรไหม
สมมุติเก่ง คนมีจินตนาการ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนูจะรู้สึกอะไรไหมแต่ที่มั่นใจคือเรารู้สึกว่าเรา โอเคในส่วนของเราแล้วอะค่ะแต่เรื่องความรู้สึกหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมี
เพราะว่าหนูมันคนเดียว
ความรู้สึกแปลกๆอะไรออกมาจากใจหรือเปล่าแต่ว่าหมายถึงว่าแต่ถ้าถามหนูตอนนี้หนูก็ว่าหนูไม่คิดอะไรค่ะ
ไม่คิดอะไรเลยเขาเดินจูงมือกันหนูก็ไม่คิดอะไร
ค่ะ หนูโอเคค่ะ
เพราะว่ามันผ่านระยะเวลากี่ปีนะคะนานคนเดียวเอง
10 ปีค่ะ
10 ปีถ้าใครมาเป็นแฟนเขาโชคดีนะเพราะตั้งแต่ถามมาไม่มีผู้หญิงคนไหนพูดเลยคำนี้ว่า ถ้าเรื่องเจ้าชู้หรือเรื่องอะไรให้โอกาสทีหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วอย่าทำอีกเพราะบางคนบอกไม่ได้ครั้งเดียวจบเลิกไปเลยแปลว่าหนูเข้าใจในชีวิต
งานนี้สาวปรางเองก็ได้เผยสเปคที่ตนเองนั้นได้วางเอาไว้ในอนาคตอีกด้วยค่ะหนุ่มๆที่สเปคตามนี้เนี่ยต้องบอกว่ารีบ DM เข้าไปหาสาวปรางกันเลยทีเดียวค่ะและความสัมพันธ์รักครั้งเก่าก็ต้องบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้องเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นก็ยังคุยกันปกติงานนี้ก็ต้องมารอติดตามดูกันว่าสาวปรางเนี่ยจะเปิดใจให้กับผู้ชายคนไหนสาวปรางเองก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องในวงการเท่านั้นค่ะนอกวงการก็ได้สาวปรางเองก็ต้องบอกว่าแมนสุดๆเลยทีเดียวค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวปรางนะคะขอให้เจอรักที่ดีขอให้เจอรักที่สมหวังโดยเร็วค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมและติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ